ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตมูลทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเหมือนเดิมนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับครับก็ในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเหรียญ Luna Classic จากเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับสำหรับในช่วงของ 3-4 วันที่ผ่านมานะครับเหรียญ Luna Classic นะครับก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นไปนะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0033 บาทนะครับก็เกือบถึงแนวต้านนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับในส่วนของแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับแต่ราคานะครับก็ยังไม่สามารถทะลุในส่วนของแนวต้านที่ราคา 0.0034 บาทขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ตอนนี้กราฟนะครับก็มีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับก็ปัจจุบันนะครับเหรียญ Luna Classic ก็มีราคาอยู่ที่ 0.0029 บาทนะครับก็จะอยู่ในส่วนของจุดเส้นแนวรับนะครับสำหรับปัจจุบันของเหรียญ Luna Classic นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลบในส่วนของจุดเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับ ครับในส่วนของจุดแนวรับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับและแนวรับจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับในส่วนของจุดแนวต้านนะครับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับแนวต้านจุดที่3นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับและแนวต้านจุดที่4นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0050 บาทนะครับก็ในส่วนของฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นราคาดอลลาร์นะครับก็ให้เพื่อนๆดูควบคู่กันไปนะครับสำหรับราคาดอลลาร์และบาทไทยนะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับก็ยังไม่มีจุดเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนนี้นะครับก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตกันไว้นะครับสำหรับจุดแนวรับแนวต้านนะครับครับในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตสำหรับ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ สำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็ถ้าเกิดจุดนี้นะครับกราฟมีแนวโน้มสามารถดีดกลับตัวขึ้นไปอีกครั้งนะครับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ครับก็จะเห็นได้ว่านะครับก็ปัจจุบันนะครับกราฟก็มีแนวโน้มทะลุในส่วนของเส้นสีขาวนะครับที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับและสามารถปิดเหนือเส้นจุดนี้ได้นะครับก็ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่ากราฟจะสามารถดีดกลับตัวขึ้นไปในรูปแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับก็ในส่วนของจุดแนวต้านที่ราคา 0.0034 บาทนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่ากราฟจะปรับตัวขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับสำหรับในส่วนของ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับ ครับในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของ pattern แนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาลงนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวทะลุในส่วนของจุดแนวรับที่ราคา 0.0029 บาทนะครับหากเกิดมีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวรับอีกจุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของราคา 0.0026 บาทนะครับซึ่งเป็นในส่วนของจุดแนวรับจุดสุดท้ายนะครับจุดด้านล่างจุดนี้นะครับก็รูปแบบของกราฟนะครับก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ครับก็จะเป็นในส่วนของราคา 0.0026 บาทนะครับสำหรับในส่วนแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับก็จะวิ่งลงมาตามเส้นสีขาวจุดนี้นะครับสำหรับในส่วนของแนวโน้มเทรนขาลงนะครับก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตก็ในส่วนของการวิเคราะห์ของผมนะครับก็มองว่าจุดนี้กราฟอาจจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นไปอีกครั้งนะครับเริ่มมีแนวโน้มสำหรับในส่วนของรูปแบบเทรนขาขึ้นนะครับสำหรับการดีดตัวขึ้นไปนะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวต้านที่ราคา 0.0034 บาทนะครับกราฟก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมาชนเรื่อยๆนะครับสำหรับราคานี้นะครับก็ขอให้ภาวนานะครับปรับตัวขึ้นมานะครับและสามารถทะลุไปในส่วนของแนวต้านต่อไปได้นะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับก็สำหรับในการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับในส่วนนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับในการอัปเดตจุดนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเหรียญ Luna Classic นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นในส่วนของการอัปเดตจุดแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับที่ผมได้อัปเดตไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจุดแนวรับนะครับหรือจุดแนวต้านนะครับและ pattern การวิ่งของกราฟนะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับสำหรับในส่วนของรูปแบบที่ผมได้อธิบายไปนะครับก็จะทำนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นถึงแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับก็อาจจะไม่เหมือนในส่วนของการอัปเดตทั่วไปนะครับก็อาจจะมาอัปเดตแบบรูปแบบของการตีกรอบนะครับตีเส้นนะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดนี้นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ถ้าเกิดมีจุดไหนบกพร่องนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องคริปโตมนกันด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามช่องคริปโตมนกันอยู่นะครับในส่วนนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับจนกว่าเหรียญ Luna Classic นะครับจะ To the Moon นะครับให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันต่อไปนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ